สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธีแก้ไขปรินเตอร์ Brother นะครับ J2340 นะครับ หมึกไม่ออกนะครับหมึกออกไม่ครบนะครับ สีออกไม่ครบนะครับ วิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ นี่นะครับ หน้าตา หน้าจอดูที่หน้าจอนะครับ ผมก็ให้เรากดไปที่ปุ่มรูป home นะครับ ค้างไว้นะครับ กดไปเลยนะครับ กดค้างไว้นะครับ ประมาณ 10 วินะครับนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดไปที่ปุ่มนี้นะครับ ด้านล่างสุดนะครับ ที่ไม่มีตัวเลขตัวหนังสืออะไรนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ผม พอหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดไปที่ดอกจัน2864นะครับ กดดอกจัน2864นะครับนี่นะครับ หน้าจอก็จะเข้ามาโหมด maintenance นะครับ เพื่อที่เราจะใช้คำสั่ง เพื่อที่จะปั๊มหมึกที่ตัวแท้งนะครับ เข้าไปที่หัวพิมพ์นะครับผม พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็กดไปที่ 764 นะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ่ม Mono Start นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ทีนี้เครื่องก็จะทำการปั๊มหมึกเข้าไปที่หัวพิมพ์นะครับ ก็รอประมาณ 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวถ้าเครื่องมันทำงานเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ นี่นะครับ ถ้าเครื่องมันทำการล้างหัวพิมพ์เสร็จอะไรเรียบร้อย มันก็จะขึ้นกลับมาหน้า maintenance เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ 99 นะครับ เพื่อที่จะออกโหมดนะครับ แล้วก็พอเครื่องออกโหมดมาหน้าปกติแล้วนะครับ เราก็มาลอง test ดูว่าหัวพิมพ์เรามันจะออกไหมนะครับ เพราะว่าตอนแรก test ออกมาหมึกออกไม่สวยแล้วก็ไม่ออกเลยนะครับ พวกสีนะครับ โอเคเรามา test ดูกัน ถ้าไม่ออกก็ต้องได้รื้อหัวพิมพ์นะครับนี่นะครับผมก็ออกมาครบปกติสวยงามนะครับผมทุกสีนะครับโอเคครับผมก็ไม่ต้องรื้อหัวพิมพ์นะครับสำหรับพี่หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับ เจออาการแบบนี้นะครับ ที่ใช้เองอยู่บ้านนะครับ ก็ทำตามวิธีนี้ได้เลยนะครับ ส่วนหน้าจอขึ้นหน้านี้เราจะกดกากบาทหรือว่ากดโนออกเลยก็ได้นะครับ นี่ก็กดออกมาหน้าปกตินะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับผม สีไม่ออก สีออกไม่ครบนะครับผม ครับสวัสดีครับ